ไปปูนั่งดูด้วยเยาวชนดูก็เต้นไปด้วยเลยกลางวันสดๆเลยนะครับวันไหนนั้นคอยฟังทางรายการวิทยุ เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์จะออกอากาศซึ่งเราก็ออกอากาศบอกมาเรื่อยๆแต่วันไหนแน่นอนจะบอกอีกทีหนึ่งครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดไปถึงวันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับเรืองแสนไทยลดราคาสินค้าวัสดุก่อสร้างลดถูกมากถูกจริงๆอ้าว
เอาลูกไก่มาด้วย
มีไก่มาด้วยครับ โอ้ โอ้ very good นะครับ มีเดอะเมือนมาด้วยครับคือไก่ครับ
ไก่มันกลัว
เอาเอาไก่มาด้วยแล้วไก่แค่ลงมาคืนจะทำยังไง
ถูกแอก
ไม่ใช่ไก่พาโชคหรือนี่นะ ไก่ไม่ไปไหนครับรอเจ้านายอยู่ตรงขอบขอบเวที
ไก่ไม่กล้าอยู่ข้างบนกลัว
ไก่รู้ภาษาครับ
กลัวถูกแอก
เอาละครับ
เอามันวิ่งหนีเลยเด้อมันกลัวแอก
ไก่แกวิ่งหนีเลยเด้อ แกไม่ต้องพะวงกับไก่เห็นไหมพอฉันบอกปั๊บแกสติหายเลยโอ้ เอาไม้ตั้งสติมาไก่อย่าเพิ่งไปไหน ไก่ก็เหลือเกิน เออไก่ไปอยู่กับกรรมการก่อนกรรมการอุ้มไก่ไว้หน่อยไม่ได้นี่กรรมการก็จงหงอีกไม่ยอมอุ้มไก่ <laughs> นี่มันวิ่งมาหากรรมการนี่ เอาวิ่งมาทางพี่น้องท่านผู้ชม เนาะ พอไก่หนีหายแอกแกก็ไม่รู้ทิศรู้ทางโอ้ เนาะเนาะก็เสดย ยี่ เออเอา ฉันก็พยายามเอาชนะแอกให้ได้ให้มันรู้ไปที่เออเอาสู้ นี่ นี่นั่งคุกเข่าอีก นั่งคุกเข่าอีกแอกมันก็ช่วยในพื้นเองยี่เนาะ <laughs> ยี่ ยังนานี่ เออ เออ เออกว่าจะตั้งลำได้ เออ นี่แหละเออเปลี่ยนมือ
นี่เขาแต่งตัวอย่างนี้แหละเขามีมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์แน่ๆเลย
โอ้นี่ใช่ใช่ใช่พวกฮาเล่นี่พวกนี้
พวกฮาร์เลย์
อย่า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 พอคำว่าฮาเล่นั่นสมนาสมนาสมมุกสมมุกนี่เห็นไหมพอขยอนนี่หนึ่งเมตรเหลืองเหลืองเหลืองนู่ <laughs> อ่า หมดเวลายังโน้กรรมการก็มัวแต่ชมลืมเป่านกหวีด
กรรมการมัวแต่ห่วงไก่ ไก่มันวิ่งหนี
กรรมการก็เป็นห่วงไก่อีก เออ นู่
โอ้ยหมดแรง
แน่ มานั่งแกว่งอยู่ข้างล่างอีกกรรมการนอนแกว่งอีกเออเอ้าโอ้ เพิ่งมีรายนี่แหละครับหมดเวลาเออมีคะแนนเท่าไรเทให้หมดไปหมอนี่เออนอน เออนอนไปอีกสนุกสนานครับโอ้ขอบคุณขอบคุณครับนี่สร้างสีสันนะครับรายการเรานะครับนี่